เฮ้ยจักดิ บ่ คุณโบเพิ่นว่า นาน เอฟ ซี สาวพร สบายดี สาวพรมาบ่ ฮะเอ็งบ่จื้อลาวแม่เห็นแต่ใน TikTok นี่สาวลาวกับสิพา ทุกๆคนมาพบมาพอกับสาวลาวสินเก่าสิ บ่มีหมู่บ่เนาะเกิดดอกเดียวนี่บ่ เฮ้ยจักดิ บ่ คุณโบเพิ่นว่า นาน เอฟ ซี สาวพร สบายดี สาวพรมาบ่ ฮะเอ็งบ่จื้อลาวแม่เห็นแต่ในชื่อหยังจังว่าออก ชื่อท่านบ่มีช่อง YouTube ซั่นว่ะ เออผู้บ่าวบ้านคำแฮงผู้บ่าวบ้านคำแฮงเด้อพี่น้อง ผู้สาวคำแฮงอันเนี้ย สาธุ นิบดอกไม้พี่น้องเพิ่นนิบดอกไม้ ก่อนเขานี่มาผู้สาวโซฟรุงโอ้ย อันนี้คือ อันนี้ ลงมาจากโลดเฮาเนาะพี่น้อง ทีมงานเฮากับว่าบนอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮากะ โอ้ สาวเมสาวโบสบายดีสาวโบ เอายังเมื่อยอยู่ว่ะ เอามีผู้กับมา เอาเจ้าคือบ่ใส่หน้ากากลูกใส่ไหม เป็นหน้าใส่หน้ากาก ตอนนี้เรากำลังมาฮอด พระธาตุโพนเนาะพี่น้อง โอ้ยสะออนผมได้แฟน ผมหั่นนะ พอปันกันกับว่า
สบายดีพี่น้องป้องปาย สาวเมย์เด้อพี่น้อง
สามีเด้อพี่น้องเป็นอะไรสามีเจ้านั่งรถคอย
เมื่อยแห้ง
หัวสั่นหัวคาน
ปวดขาพี่น้อง ขา
หัวสั่นหัวคานเฮามา จักคนนี่วะอยู่ท่าอีนี่ฮอดจักคนนี่
ห่วยหลายหลาย ถ้าอยากขี่ม้าหมุน
โอ้ยจักหน่อยลูก มีลูกข่อยอยากขี่ม้าหมุนพี่น้องเอ้ยบาดนี้
สบายดีพี่น้อง
อ่าเป็นอะไรสาวนาง
แดดเป็นแดด
แดด บ่เป็นหยังดอกค้าเมื่อบ่แดด
เที่ยง
เที่ยง พากันหิวเนาะพี่น้องบาดนี้เอ้า คุณน่ะ ยัวเงียยัวเงียอยู่ ลูกลูกไผหลานไผนับเอากันเองเด้ออยู่ทางท้าย หันแหล้วเผื่อมาฮอดกันยังไงเนาะ
สองกับสิบสอง
มาฮอดเลยเนาะ
มาหอดแล้วไม่ใช่จะไปใช้
มาฮอดเขาก็ต้องรอ
เมื่อยรอแล้วก็ออกมา
เฮ้ยโตคือบ่ลง ยังเมื่อยอยู่
เมื่อยพี่น้องเอ้ยจะมองมีแห้งที่ย่างนะ สงสัยเมาโหลด
เมาโหลด <laughs> เมาโหลดเพิ่นว่า เจ้าว่าเพิ่นเมาโหลดว่าจักเพิ่นว่า <laughs> ยังอยู่หุ่นอีกเนาะ
มื้อนี้ได้ใส่เสื้อทีมได้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมดูสิเสื้อทีมฟอโต้ สาวลาวก็ใส่คือกันพี่น้องเอามาจากจากทีมแล้วนี่มื้อนี้
มาจากคนเฮ้ยมื้อนี้เสื้อแดงเฮานี่
มีคู่คนเด้เฮ้ย สี โอ้ย สีคำเออ สีคำคำเฮาจังถอดก็ได้เฮ้ยงั้นนี่
ตอนนี้อบผิวไว้ก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องสาวหลดจนา
ตอนนี้อบผิวไว้ก่อน
อบผิวให้ก่อนนี่เนาะ
ตอนนี้เฮาเฮาต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเนาะเฮ้ยสังคมใส่หน้ากากได้ทุกวันนี้
แต่งหน้างามปานใดก็บ่ได้โชว์ดอก
<laughs> เออ ลูกหลานเฮาพี่น้องผู้
อาจ้องนี่มีผู้ได้เอาเขาอยู่บ่
อืม บ่อยากขึ้นบ่พี่ ถ่ายได้ เฮาเฮายอมเฮาน่ะ เฮาเฮายิงเฮายิงบ่ถือเฮานี่ไผแม่นน่ะป้าคำบาย จะแม่นอยู่บ่ ห่วย กายลุงอะ จะมาคักแท้น่ะ อย่าสัตว์ลูก ว้ายบ่ได้ซ้ำเอื้อยเฮา <laughs> เหลืออีกสองลูกโอ้ ปูเป้คือเห็ดคักแท้วะ โอ้ย สุดท้ายบัดบ่ได้ เพลงหมึกกุ้งไผ อยากได้อยากได้ตัวแดงๆนี่พี่น้องเอ้ยคือแทงบ่ได้เฮา เสียเสียเจ้ากะดู ได้เงินแล้วอ่ะ แม่แม่พ่อง บอกแม่อ้องลูกบอกแม่อ้อง
คันโตใหญ่ๆนี่ลูก
ลูกลูกเท่าไร ถ้ายิงเด้ ถ้ายิงเด้ ลูกเดียวสามสิบเฮ้ย ลูกเดียวสามสิบคันตัวใหญ่ๆเนี่ย เออ ยอมเองนี่
ยันบ่ถือพี่น้องโอ้ยแพงเงินเศรษฐกิจมันบ่ดี
<laughs> แมนแมน
เพื่อสิหาได้สามสิบพันบ่เอา
แมนแมน โอ้
มาว่าดิเอายังลูก
นั่นเอายังเอายัง
เอายังลูกหลาน
ได้ยังแน่นี่
เอาการ์ตูนน้อยก็ได้เอาน้ำก็ได้
เอาเอาตัวใดเลย
ดีใจแล้ว
เอาเอาเลือกอ่ะ
ได้เลยเฮ้ยได้เลย
ได้ได้ยัง
เอาตัวได้หล่ะ
เอาเครื่องดื่มบ่
เอาเครื่องดื่มเอาเครื่องดื่มลูกหล่ะ
เออ
โอ้ยตุ๊กตาบ่เอา
เอา
เยอะได้หรือเปล่า
อืม
น้ำลูกเนาะเอาน้ำเนาะ
โอ้ <laughs> เอาถือ เออ เดี๋ยวนี้เฮากำลังทีมงานเฮากำลังอยู่ หม่อนยิงลูกโป่งเนาะพี่น้อง มันได้แล้ว ได้ยังแน่แหละไปไปยิงอีก ไปมายิงแล้วไปต่อเฮา
ยังเงินบ่
ตัวนั่นเพิ่นว่านี่ เออ
ตกดอกกัน ลูกว้าวว้าวว้าวดอกเขาไปยิงมาปุ่งกันดีกว่า
เออ เกือบสองคู่เสาหา แล้วจะมาเว้าเป็นตาอยากได้แท้พี่น้องบ้านนี่
ต้องผูทหา
พื้น
ว่าเพื่อไปพื้นตั้ม น้องบ้าน เราต้องมีตายเลย
บ่เห็นสาวเมกับสาวโบพี่น้องเอ้ย อยู่ในไหน จักย่างไว้ทางใด
อยากกินโดนัทโอ้ลูกเขาว่า
อาจากพื้นเลย เออ ไปไปไปรออีกเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยคนนะ หลายหลาย กันเฮาลงเฮาลงออกแต่กลุ่มนี่คือว่าหาจ้อย แม่นบ่เอ้ย มีอาหาร เลือกซื้อหลากหลายพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นแล่เด้ขนาด มาเช้า เอ้แล่เพิ่นเด้ เอาติลุง สินพี่น้องเอ้ย คนชาวลาวจนหมู่จักไล่เลือกจักจักไผจักยาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้สาวเมกับสาวโบหาย คนพี่น้อง บางคนก็ใส่หน้ากากบางคนก็บ่ใส่พี่น้อง ก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ สิมาเป็นกลุ่มหรือว่ามาเป็นขบวนเนาะพี่น้อง สิมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เข้าห้านได้ก็พอแล้วพี่น้องกลุ่ม ถ้าถึงมองถึกใจเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
สีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะรัง
นี่เข้ามา นี่ ร้าน
เอาสาธุอนุโมทนานำหลายๆขอให้มีความสุขความเจริญ อ่าคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ดีที่งามก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงประสบความสำเร็จในที่สุดสถานในการทุกเมื่อเทอนะ มีความสุขความเจริญเด้ออ่าสาธุสาธุขอให้อิ่มในบุญในกุศลมื้อนี้อ่าเพื่อ
คนหลาย
อ่าเบิกบานมวลซื่นเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ
คนหลายพี่น้องเอ้ย
อาจจะได้พรอาเดินทางปลอดภัยเด้อแม่ยายเด้อสู้ๆเด้อเออว่าแต่ไม่เฮ็ดบุญในเฮาใจมาก่อนไปได้เออ
คนหลาย คนหลาย คนหลายแท้
อ่าสาธุอนุโมทนานำหลายๆ เออ อาจจะได้พรเด้อใส่บาตรทานไปเดินทางมาบวช อ่ารักษาจะได้อนุโมทนา อ่าตอนประธานอนุสาวรีย์พระเจ้าใจใหญ่ใจหวานก็อาจจะได้พรมาได้บริจาค ก็ได้บริจาคตั้งวันก็ได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเจ้าของมีบ่ในปัจจัยของทานเนาะ
เฮ้ย จักดิ หมอ คุณโบเพิ่นว่า นาน เอฟ ซี สาวพร <laughs> สบายดี สาวพรมาบ่
ปกติเห็นแต่ใน
ฮะ เอ็งบ่จื้อลาวแม่เห็นแต่ใน TikTok ติดตามอยู่เด้อ
สาวพรพี่น้อง สาวจริงอยู่เลย ไลฟ์สดอยู่บ่
คลิป YouTube
โอ้ถ่าย YouTube
โดย
สาวลาวคนบ้านนอก โอ้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
โดย โดย
สาวพรบ่ได้มาพี่น้อง
ฮะ
สาวพรบ่ได้มา
สาวพรบ่ได้มา โอ้ เพิ่นเป็นผู้จัดการแม่นบ่
เป็นอ่า คนหักแพง
โดย โดย
บ้านใกล้
อ๋อ บ้านเดียวกันบ่
โอ้ไทย
บ้านเดียวกันบ่กับสาวพร
บ้านใกล้ๆกัน
โอ้ โดย อันนี้ โดย ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย
เอาเบิ่งตลอดเนาะ
เข้าเบิ่งตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนฝากกดติดตามทาง
โดยโดย
Facebook กันเลยเด้อลำละครเนาะ
โดย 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 โดย
ขอถ่ายรูปน้ำแน่
เอาเฮ้ยถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
เข้ามาเข้ามา อันอยาก พูดเสียงเพิ่นบ่เนาะ ลาลำละคร ลา ลาลำละครเนาะ
โดยน่าฮักน่าฮักบ๊ายบายเด้อ อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเพิ่นไปแล้วเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปแล้ว